คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ รอบนี้นะมาเล่นเกมใหม่กันดีกว่าท่านผู้ชมครับ สำหรับ Pragmatic Play นะมีเกมอัปเดตมา 10 เกมนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่น Star Pirates Code กันก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ
Okay.
มาเริ่มกันเลย เอาล่ะรอโหลดเกมสักครู่นะฮะท่านผู้ชมครับนะ มา รอบนี้เอาหน่อยครับสำหรับพิคิงรักนะท่านผู้ชมครับนะรอบก่อนที่ได้กันไปโอ้โหได้กำไรมา 3,000 กว่าบาทนะรอบก่อนนะท่านผู้ชมครับ มาดูเกมนี้ดีกว่า Star Pirates Code นะท่านผู้ชมไม่เคยเล่นนะเป็นเกมใหม่ เอาล่ะครับกฎระเบียบเกมมีอะไรกันบ้างมีกล่องนะท่านผู้ชมครับกล่องสมบัตินะตามมาด้วยสัญลักษณ์ของโจรสลัดนะแล้วก็เพชรพลอยตามปกติ อันนี้เข็มทิศเป็นลักษณะของวายนะท่านผู้ชมครับนะแล้วก็รูปแบบ อันนี้คืออะไรอ่ะวายสัญลักษณ์แทนอื่นๆแล้วอันนี้คือเข็มทิศวายคืออะไรวะ น่าจะเป็น scatter เหรอ มั้งนะท่านผู้ชมครับเนอะเดี๋ยวต้องมาดูกันแล้วก็สำหรับ feature respin วายปรากฏบน lead ใดก็ได้นะท่านผู้ชมครับอ๋อนี่ไง2 3 4นะปรากฏ3 lead เท่านั้นนะท่านผู้ชมครับเนอะ โอเคครับมีทั้งหมด10ฟรีเอ้ยทุย10 playline 10 free spin เอาล่ะท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับเกมนี้ไม่มีซื้อ feature ใช่ไหม ไม่มีครับโอเคเดี๋ยวมาเล่นกันที่15 บาทแล้วกันครับมา เดี๋ยวดูกันครับเกมนี้ไม่เคยเล่น นี่คืออะไรเอ่ย โอ้โหเอามาแล้ว อ๋อวายล็อกครับ แล้วคูณ2เหรอ อ๋อแล้ววายมาอย่างนี้ไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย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  อะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย What กูเหวอเลย ได้มา372 บาทครับท่านผู้ชมครับ วายล็อกครับ อ๋อตัวเข็มทิศ คือเราต้องได้ตัวเข็มทิศมาก่อนนะโอ้แล้วเนี่ยได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอเคแล้วเข็มทิศมาต่อครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชม เราต้องเพิ่มเบ็ดป่าวะถ้าแบบเนี้ย เชี่ย เฮ้ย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 207แล้วท่านผู้ชมครับ อะไรวะหน้า ไหนลองเพิ่มไปที่30 บาทแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ Star Pirate Code นะ คือถ้าเราได้ตัว Pirate ตรงกลางเสร็จปุ๊บ มาจะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล็อกมาแบบนี้ โอ้ คือ นี่มันการันตีการได้ตังค์เลยนี่หว่าท่านผู้ชมครับนะ โอเคถ้ารอบ2ตัว Pirate ไม่มาก็เท่ากับ จบนะท่านผู้ชมครับนะเข็มทิศมารอบหนึ่งนะจะได้ free spin 2รอบ นี่ไงมาแล้ว โอ้แล้วเข็มทิศบอกทิศนี่หว่าท่านผู้ชมครับโอ้ผมเข้าใจแล้ว คือเราต้องได้เข็มทิศตรงกลางครับท่านผู้ชม แบบนี้ค่อยน่าเล่นดิเดี๋ยวต้องดูนะว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โหปั่นไปครับและเข็มทิศ มาเป็นฝั่งนี้ครับ ไหลมา โอ้ไหลมาครับไหลมาเท่าไหร่วะหน้า522 บาทครับท่านผู้ชมครับ เฮีย เฮ้ย ไม่ธรรมดาครับผมนะ Pirate Code ต้องรอนี่เข็มทิศอย่างเดียวเลยปะเนี่ย โอ้โห มาเลยครับท่านผู้ชมครับนะผมคาดหวังว่าเกมนี้มันจะได้กับเรามาครับตาละ105นะ ดูกัน เข็มทิศนะรอเข็มทิศมา โอ้โหไหลอย่างไวเลยครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วเข็มทิศขึ้นบน เฉย เข็มทิศมาอีกเข็มทิศมา โอ้เข็มทิศไม่มาครับท่านผู้ชมครับ ได้มา808 บาทครับ โอ้โห มาแล้วเข็มทิศขอขึ้นบนสวย บิ๊กวินครับท่านผู้ชมครับได้มาที่เท่าไหร่ครับเนี่ยและเป็นกล่องของขวัญด้วยได้มา 1,680 บาทครับ เข็มทิศมา ว้าว เอาละเว้ยท่านผู้ชม เชี่ย ไหลมา ว้าว 2,888 โอ้โหท่านผู้ชมครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ แล้วมาอีกรอบแล้วโอ้ลงล่างครับ ลงล่างลงล่างสวย Holy shit Big win อีกแล้วครับผมนะท่านผู้ชมครับ อะไรครับเนี่ย ได้มาที่ 2,215 บาทครับไม้นี้ ไหลมา โอ้โห ว้าว 3,276 ครับท่านผู้ชมครับนะ โอ้โห Star Pirates Code ครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย รอดูกันอีกรอบดีกว่าท่านผู้ชมครับนะแล้ว โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ได้มา 1,827 บาทครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ปัดเศษแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ ถ้าได้ ขออีก 1,000 แล้วกันมาดูกัน ไปบนแถวบนโอ้โหแถวล่างว่ะ ไพเรตมา โอ้ลงล่างครับคูณ2มาอีกรอบหมุนอีกรอบ อู้ โอ้โห พอครับท่านผู้ชมครับนะ โอ้ Star Pirates Code ครับท่านผู้ชมครับนะ เฮ้ย มันไม่ธรรมดานะเนี่ยเกมนี้เนี่ย สำหรับเกมใหม่นะท่านผู้ชมครับเนะโหเป็นเกมที่ผมปักหมุดเลยถูกใจครับท่านผู้ชมครับ Star Pirates Code นะ หลังจากที่เราปั่นมาจาก 8,800 นะท่านผู้ชมครับนะกำไรมันที่เท่าไหร่ครับเนี่ยเกือบ 3,000 4,000 นะท่านผู้ชมนะตอนแรกเราได้ 13,000 นะแต่เราปั่นไปสัก8รอบ10รอบนะท่านผู้ชมนะแต่เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ผมแนะนำเลยนะท่านผู้ชมครับนะใครที่ทุนเยอะๆนะมาปั่นเกมนี้ได้กำไรแน่นอนสำหรับเข็มทิศลงล่างนะและ stack พร้อมกันนะคูณ2คูณ3ไหลกันเรื่อยๆเลยโอ้โหเกมนี้เลยครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับไซย่าพาบวก V2 กันด้วยสำหรับเกมนี้นะลาเพียงเท่านี้ครับผมนะท่านผู้ชมสำหรับเกมหน้าเดี๋ยวไปเล่นเกมใหม่กันที่เข้ามากับค่าย Pragmatic Play นะยังไงก็ฝากกันด้วยบ๊ายบายครับผมนะท่านผู้ชมครับ